เจริญสุขญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะวันละนิดข้อคิดวันละน้อย จากวัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหารกรุงโคเปนเฮเกนก็มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้จะนำเสนอในเรื่อง วิธีงดเว้นความชั่ว มีปัญหาว่าคนย่อมทำความชั่วทางกาย วาจาใจด้วยเหตุต่างๆกัน ทำเพราะความจำเป็นก็มี ทำเพราะสันดานชั่วก็มี ทำเพราะความโง่เขลาก็มี ทำเพราะความเห็นผิดเป็นชอบก็มี จะทำอย่างไรจึงจะให้คนละการทำความชั่วได้ มีพุทธดำรัสตรัสไว้ในฐานสูตรปัญจกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่ง จักทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต มีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆ ย่อมละทุจริตได้โดยสิ้นเชิง หรือทำให้เบาบางลงได้ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการที่จะงดเว้นจากการทำความชั่วนั้น ถ้าเราพินิจพิจารณาตาม ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในฐานสูตร ปัจจกนิบาตอังคุตตรนิกาย ที่ว่าเรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมใดดีก็ตามชั่วก็ตาม เราก็จะได้รับผลของกรรมนั้น ถ้าเราพิจารณาอยู่เนืองๆทุกๆวัน เราก็จะมีจิตที่ จะไม่คิดทำความชั่ว เพราะความชั่วเป็นเหตุให้ความเดือดร้อนตามมา ดังนั้นขอให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้รับฟังรายการธรรมะวันละนิดข้อคิดวันละน้อย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขทุกทิวาราตรีกาลเทอญ